สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะครับอยู่กับผมชาโอมเอกภพครับ
ครับ ครับผมให้แจ็คเขมังกรนะครับวันนี้ก็ยังทานแม่เต๋าอยู่นะ
ยังไม่กลับมานะครับ
ยังไม่กลับ
ยังอยู่อีกวันสองวันใช่ไหม
หลายคนที่คิดถึงนะครับก็อีกวันหนึ่งเนาะพรุ่งนี้พี่มาแทนอีกวันหนึ่ง
อ๋อนะฮะไม่ต้องบ่นคิดถึงหรอก
นะครับว่าแม่เต๋าก็กลับมาแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเห็นบ่นกันหลายคนบอกคิดถึงแม่เต๋าอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเบื่อหรอก คิดถึงทำไม ไม่ต้องคิดถึงเดี๋ยวเขาก็มา
คิดถึงเขาคิดถึง
พอเขามาก็บ่น
ผมบ่นอีกฮะ
พอเขามาก็บ่นพอเขาไม่มาก็ไม่รู้แฟนรายการของเราเนี่ยนะ
นี่ ดูเราสองคนแต่งตัว
โอ้โห
ต่างกันคนละขั้วเลยเนี่ย
โคโบโคโลก็ไปเลย
ดูฝั่งนี้ดูร้อนร้อน
ดูร้อนดูน้อยชิ้นดี
เนอะดูร้อนน้อยชิ้นเนอะฝั่งนู้นดูหนาวหนาว
ดูโอมนี่ มาแบบอากาศเย็นเลยสตูไงแอร์เรามันเย็นนะฮะ
อากาศเย็นเลย ตกไปฝั่งนู้น
ตกมาฝั่งโอมเยอะนะฮะ
เนาะไม่ได้นัดกันเลยให้เห็นเลยนะว่าไม่ได้นัดกัน <laughs> ไม่มีการนัดอยู่แล้ว
ไม่มีนัด <laughs> ไม่มีการนัดนะแต่งใครแต่งมันนะฮะเดี๋ยวมีข่าวสารในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันด้วยก่อนอัปเดตวงการบันเทิงครับนี่เลยคุณผู้ชมด้านหน้านี้นะฮะดูแลสุขภาพกันโดยเฉพาะคอลลาเจนเราต้องเข้าสู่ในร่างกายนะครับแนะนำนี่เลยครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีเจนซีพลัสของเราครับเป็นคอลลาเจนผสมวิตามินซีที่ดูดซึมได้ดีมากเลยนะฮะได้ถึง 90% ไม่ตกค้างทานเข้าไป
<laughs> ครับ นะฮะ ครับ ครับ อืม ครับ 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 ครับ
รวมถึงนะฮะเสริมด้วยวิตามินซีทำให้ดูดซึมดีขึ้นอีก5เท่าเนาะ
ครับ
คุณผู้ชมนะบอกเลยว่าคอลลาเจนนี้นะฮะเราทานกันทุกวัน
ครับ
นะเราดื่มกันทุกวันไม่มีกลิ่นเหม็นคาวแน่นอน
อืม
และทานง่ายเป็นคอลลาเจนที่เป็น
ครับ
type 2และ type 3 นะฮะดูแลเรื่องของกระดูกผิวเล็บผมต่างๆ
ครับ
เสริมข้อต่อไขข้ออักเสบและใครที่มีปัญหาฟังมีปัญหาเรื่องของกระดูก
อือ อ๋อ อ๋อ อืม
เคยกระดูกแตกกระดูกร้าวกระดูกหักแขนหักขาหักแข้งลาขาหักก็ถือว่าเป็นข้ออักเสบข้ออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ข้อ อ๋อ
หรือคนที่เป็นจำพวกคนที่อาจจะเป็นเกาต์ก็ได
อืม อืม้อืมอืม
หรือจะเป็นกระดูกพรุนก็ได้
อ๋อ
ทานเข้าไปเพราะตัวนี้เขาจะมีเป็นเขาเรียกว่าแคลเซียม
อืมอืมอืม
L-threonate จะไปเสริมไปเกาะทำให้มวลกระดูกมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
อ๋อ อ๋อฮะ อืม
พูดไปอาจจะงงถ้าพูดภาษาหมออาจจะงงแต่ถ้าพูดแน่คือว่ามันเหมือนจะเป็นตัวเชื่อม
ครับ
ทำให้กระดูกเราเนี่ยไม่พรุนง่ายไม่แตกง่ายไม่ร้าวง่ายไม่อักเสบง่ายนั่นเองเอาง่ายใครมีปัญหาแนะนำนี่นะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อฮะ อืม
วันนี้พอโปรโมชั่นเลยนะฮะ1กล่องปกติราคา
ครับ
1,190 บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่กล่องละ999เท่านั้นคุณผู้ชม
โอ้ อืม
ซื้อในรายการเรา1กล่อง999แถมเพียงคอลลาเจนแบบกระปุกไปอีก1กระปุกเป็นกระปุกใหญ่แต่ถ้าเป็นแฟนรายการเราให้กระปุกเล็กไปอีก2กระปุก
นี่ ครับ โอ้พกพาพกพา
ซื้อ1 กล่องได้ถึง3กระปุกคือ1กระปุกใหญ่และ2กระปุกเล็กในราคาแค่999
อืม โอ้โห อือฮึ
บาทเท่านั้น
คุ้มเวอร์
ถ้าใครอยากจะได้รีบโทรเลยนะจ๊ะกับวีเจนซีพัทเบอร์นี้นะครับ 0815597826 ที่ขึ้นด้านล่างนี้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่ Line แอดสแกน QR Code หรือพิมพ์ไปได้เลยที่ Line แอด VGen88
ครับ
Facebook VGen ไทยและเว็บไซต์ vgeninter.com นะครับรวมไปถึงจะ
อือฮึ
Shopee ก็ได้ Lazada ก็มีหรือจะเป็น
อือฮึ
Shopping at 24 to Shopping ติดต่อได้เลยกับ VGen 4พัทนั่นเองนะครับ
อือฮึ
มาในช่วงนี้เริ่มต้นกันเลยดีกว่าพี่แจ็คนะครับกระแสขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย
ครับ จริงเหรอ
และใช่แฮชแท็กเบียร์ The Voice นะฮะ
เบียร์ The Voice อ๋อ
แล้วทำให้คนเนี่ยอยากรู้ว่าไอ้ที่ว่าเป็นคลิปหลุดหรือภาพหลุดเนี่ย
เออมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงแต่
อ่าฮะ The Voice ยังมีอยู่ไหมทุกวันนี้ The Voice ยังมีไม่มีแล้ว
ไม่มีจบตรงที่ All Star ไปนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นกระแสที่หลายคนสนใจนะครับซึ่งดราม่าของเบียร์
อ่าฮะ จ้ะ อือฮึ
เดอะวอยซ์เองเนี่ยที่ว่ามีภาพหลุดแล้วว่าอดีตแฟนเนี่ยโดนหาว่าเป็นคนทำมันก็คือคุณท็อป LazyLoxy
อ๋อ
เป็นใช่หรือเปล่าเป็นคนปล่อยหรือเปล่านะครับล่าสุดกำลังเป็นเรื่องที่แดงแล้วก็ร้อนในสังคมตอนนี้เลยเมื่อมีแฮชแท็กครับเบียร์
อืมอืมอืม
The Voice นะฮะได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ Twitter
โอ้ยจริงเหรอโอ้โห
หลังจากที่มีภาพหลุดหน้าคล้ายกับเบียร์ออกมาว่อนสังคมออนไลน์เลย
ครับ ครับ
และก็มีการกล่าวหาว่าอดีตแฟนเนี่ยเป็นคนทำหรือเป็นคนปล่อย
อือฮึ
ของคลิปหรือภาพเหล่านั้นหรือเปล่า ซึ่งทางนี้นะครับได้มีเพจหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นทนายแต่เป็นเพจปลอมที่ปั่นขึ้นมานะลงภาพหลุดของเบียร์ The Voice นะฮะขณะมีอะไรกับแฟนนะครับ
อืม อ๋อ
ด้านเพจยังได้มีการปั่นต่อว่าเบียร์ได้ว่าจ้างตนเนี่ยเป็นทนาย
อืม
ได้ทำการฟ้องอดีตแฟนคนหนึ่งที่มีนามว่าเอาง่ายๆคือเขาก็สื่อถึง LazyLoxy นะครับที่เป็นคนปล่อยภาพแล้วก็คลิปลงใน
อ๋อ
VK แต่ในความเป็นจริงนะมันไม่ใช่เพราะเจตนาของโพสต์นั้นคือต้องการปล่อยภาพหลุดของเบียร์นั่นเองนะฮะซึ่งคุณผู้ชมนะฮะนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีอีกเพจหนึ่งเพจนี้อ้างว่าเป็นเพจของตำรวจครับ
อ๋อ อือฮึ อ้าว
ได้ทำการลงภาพในลักษณะเดียวกันนะฮะก็ปล่อยภาพหลุดนี่แหละ
อืม
ของเบียร์ เดอะวอยซ์เนี่ยแหละแล้วก็เพิ่มเติมก็คือมีการไล่เรียงภาพแฟนเก่าของเบียร์ของแต่ละคนเลย
อืม
เริ่มต้นตั้งแต่วาน้อยมาไฮเปเปอร์เพนนะครับหรือจะเป็นท็อป LazyLoxy ก็เอารูปเก่าๆเนี่ยมาเขียนโพสต์วกไปวนมากวนไปกวนมาเอาง่ายคือปลุกปั่นนั่นแหละนะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งในขณะเดียวกันเองเนี่ยคุณผู้ชมนะครับทางอดีตแฟนของเบียร์เองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวาน้อย ROV ที่ไปแจ้งความยืนยันว่าตนเนี่ยไม่ได้เป็นคนปล่อยรูปนะไม่มีการติดต่อทนายใดๆเลย
ฮะ อ๋อ อ่าฮะ
เบื้องต้นว่าวาน้อยได้ไปแจ้งความในฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับบอกเอาไว้แล้วตอนนี้ไปแจ้งเอาไว้แล้วมากล่าวหากันแบบนี้ได้ยังไงอีเพจนี้นะฮะแล้วก็วาน้อยก็ยังส่งข้อความไปให้กำลังใจเบียร์ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง
อืม เออ เพื่อปกป้องตัวเองเนาะเขาต้องไปแจ้งความว่าเออเขาไม่ได้ทำ
ก็ มันเพราะว่าเพจมันไปลงรูปแฟนทุกคนเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าแล้วคิดเหรอว่าเพจที่ไปลงแฟนทุกคนเนี่ยหรือว่าไปลงคลิปลงรูปของน้องเบียร์เนี่ยจะเป็นเพจตำรวจจริงๆ
ก็เขาถือว่าเป็นปั่นปลอมขึ้นมา
จริงๆทำไม่ได้อยู่แล้วเออมันทำไม่ได้อยู่แล้วเพจราชการจะไปลงแบบซ้ำเติมอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็
ปลูกปั่นขึ้นมา ใช่หรือว่าจะเป็นเพจ
มันเป็นข้อทางกฎหมายด้วย
ทนายก็ไม่ได้หรอก พรบคอมพิวเตอร์ไปคราวนี้เรื่องมันแดงขึ้นมาตอนนี้คนมันไล่เรียงแล้วว่าไอ้ภาพเนี้ยหนึ่งเลยหลุดมาจากอะไรสองใครเป็นคนปล่อยและสามถ้าบอกว่าแฟนเก่าเป็นคนทำก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่
หลายๆอย่าง
LazyLoxy ที่เป็นแฟนคนเดียวของเบียร์
อืม
เดอะวอยซ์ถูกไหม
โอ้มานั่งไล่เรียงกันอีก
ก็มีหลายคนก็ต้องมาไล่เรียงกันแต่ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็เห็นล่าสุดเนี่ยเรื่องมันลามปามไปถึงท็อป LazyLoxy
อือฮึ
แล้วก็ตำรวจก็ต้องออกมาพูดเหมือนกัน
ใช่
ในกรณีนี้นะฮะ
อันนี้แต่นี่ก็คือล่าสุดนะครับท็อปนะครับ LazyLoxy นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอดีตแฟนเนอะ
ใช่ใช่ล่าสุดเลยคนล่าสุดเลยเดี๋ยวเพิ่งเลิกกันไปเนี่ย
ได้ออก ใช่คนล่าสุดเลยเพิ่งเลิกกันไปกลางปีที่ผ่านมานะครับก็ออกมาปกป้องตัวเองนะครับโดยโพสต์ผ่าน
ใช่ ใช่ครับ
story นะครับโพสต์บอกว่าอะไรนะ
เออ ถึงท่านผู้เจริญทั้งหลาย
แบบ ถึง ใช่ถึงเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับก็บอกว่าใช่เกรียนคีย์บอร์ดเลยนะครับ
<laughs> เอาเกียร์คีย์บอร์ดเลยใช่ไหม แต่เขาให้ประชาว่าผู้เจริญนะ
ใช่ถึงผู้เจริญเขาประชดอะ
ให้เกียรติด้วยแหละ
ประชดถึงท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับที่จะมีหำแต่ไม่มีสมอง
อุ้ย
เออ
แรงมาก
นะแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นโง่ๆแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงหลังจากทำหำตัวเองเสร็จแล้วนะครับก็เตรียมกำเงินไว้ด้วยนะครับนี่สั้นๆนะแต่ว่าเด็ดจริงๆก็คือพูดง่ายๆว่าใครที่ออกมาพูดจาทำให้น้องเบียร์เสียหายโดยที่ไม่มีมูลความจริงหรืออะไรก็ตามนะเตรียมกำเงินไว้ด้วย
เออ อืม ครับ อือฮึ อือฮึ อืม
ไม่ใช่ว่าโอ้โห ก็เรียกว่าล่วงเกินทางเพศก็อย่างหนึ่งแล้วไม่ว่าจะเอาคลิปมาลงเอาภาพมาลงนะครับใครที่มีไม่ได้เลยนะตอนนี้ยิ่งเป็นกระแสอยู่นะครับใครที่มีคลิปอยู่ในมือถือตัวเองอะไรเงี้ยแนะนำให้รีบลบเลยนะอย่าเผยแพร่ทีเดียวอือฮึ
ใช่ครับ อุ้ยไม่ได้นะ ผิดหมดเลย ครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดเหมือนกันก็คือเป็นอดีตแฟนนะครับคนล่าสุดนี่แหละกับท็อป
ใช่ อือฮึ อ่าฮะ
LazyLoxy นะฮะ
อือฮึ
เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าใครเป็นคนปล่อยเนาะและภาพนั้นมันหลุดมาได้ยังไง
อ่า
และประเด็นที่สำคัญคือย้อนกลับไปอีเพจเมื่อสักครู่เนี่ยมันไปเอาภาพนั้นมาจากไหน
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ชาวเน็ตงงครับผู้หญิง
ไม่เพจนั้นพี่ว่านะคือน่าจะมาแบบว่าจากคนที่เขาปล่อยกันเนอะปล่อยกันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าคือเพจนั้นนะเพจปลอมแน่นอนเพราะว่าเพจราชการไม่มีทางที่ทำแบบนั้นแน่นอนอือฮึ
อืม อืม ใช่ใช่นะครับซึ่งในขณะเดียวกันเองกระแสนี้ก็ยังไม่จบนะคุณผู้ชมครับชาวเน็ตงงนะว่าเรื่องราวเนี่ยมันแดงและมันบานปลายและเป็นกระแสพูดถึงในสังคมออนไลน์โดยเฉพาะการติดเทรนด์ทวิตเตอร์
ใช่ ครับ ครับ อือฮึ
แต่มันมีทั้งผู้ชายมาแสดงความคิดเห็น
อ่าฮะ
และก็มีผู้หญิงด้วยกันเองเนี่ย มาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
เอ้า ผู้หญิงอีก
ดันไปเหยียบย่ำซ้ำเติมด้วยกันอีกนะหลังจากกระแสนี้ออกไปนะครับ
ผู้หญิงด้วยกัน ว่ายังไงถ่ายทำไมอะไรเงี้ยเหรอ
โดยผู้หญิงนะครับได้มีการเนี่ยโพสต์นะฮะในโลกออนไลน์นะคือในของ
อ่าฮะ
Twitter
จ้ะ
นะฮะหรือว่าแอปพลิเคชัน X เนี่ยได้มีชาวเน็ตทวิตนะฮะของผู้หญิงรายหนึ่งที่บอกว่าใครมีคลิปเบียร์
อ๋อฮะ อ๋อ
เดอะวอยซ์ส่งให้ดูหน่อย
อ๋อฮะเดี๋ยวก่อนแอปพลิเคชันนั้นก็คือแอปหนังต่างๆหนังแบบว่าหนังผู้ใหญ่อย่างเงี้ยใช่ไหมหนังเอ็กหนังอะไรเงี้ยเออในทวิตเตอร์
ก็มีเยอะทวิตเตอร์นั่นแหละนะฮะ ทำให้ชาวเน็ตเดือดโพสต์ว่าเอาจริงๆนะไม่ใช่แค่ผู้ชายแท้นะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยที่เหยียบผู้หญิงด้วยกันเองเนี่ยก็เยอะอยากดูทำไมไม่ก้มมองของตัวเองล่ะงงนะฮะอันนี้คน
ครับ อืม อ่าฮะ อ่าฮะเดี๋ยวก่อนดูก่อน
คนที่ไปคอมเมนต์แบบนี้เลยนะคนก็เลยแบบว่าเอ้าทำไมอยู่ดีไปเหยียบย่ำซ้ำเติมกันขนาดนั้นล่ะ
อ๋อเหรอ เออนั่นน่ะสิ
ซึ่งนะครับก็
ยังไงก่อน
มันยังไม่มีหรอกนะฮะยังใน Twitter ก็ยังไม่เห็นมีใครแชร์
อืม สรุปมีหรือไม่มี
มันหลุดในแอปชื่อแอปหนึ่งว่าแอป VK มันไม่ได้หลุดใน Twitter
คือหลุดในแอปเนี่ยมันต้องเป็นการซื้อขายนะต้องโหลดต้องเสียเงินใช่ไหมถูกไหมเขาคงไม่ให้ดูฟรีอยู่แล้ว
ก็ประมาณนั้นใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าฮะก็พูดง่ายๆว่าเป็นเพื่อการค้าอันนี้ต้องมาสรุปกันว่าสรุปแล้วเป็นคนหน้าเหมือนหรือเป็นน้องเบียร์จริงๆ
อืมแต่น่าจะเป็นจริง
เนาะ แล้วเพราะตอนนี้คนหน้าเหมือนก็เยอะไม่ว่าจะเป็นข่าวปัจจุบันนี้เนอะกำนันนกเห็นไหมก็คนหน้าเหมือนก็คนมาตั้งข้อกังขากันว่าสรุปแล้วกำนันนกอะอยู่ในคุกจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวปลอมตัวสำรองใครเป็นแพะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ๆเยอะเลย อืม เออ อืม อืมอืม
ก็ในกรณีน้องเบียร์เหมือนกันอาจจะเป็นคนหน้าเหมือนก็ได้
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปที่เท็จจริงไม่ได้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับอือฮึ
อืม ครับเรื่องนี้เนาะเห็นใจแล้วก็หลายคนก็ด้านแฟนเก่าก็ให้กำลังใจด้วยนะครับกับเบียร์เดอะวอยซ์นะฮะแล้วก็ยังมีนะคนในวงการบันเทิงนะฮะให้กำลังใจเช่นเดียวกันเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณปุ้มปุ้ยหรือว่าเป็นคุณซีซีวัฒน์นะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะกำลังใจ อืม อือฮึ ครับ อ๋อ
ที่คอมเมนต์ส่งกำลังใจนะฮะให้เบียร์เดอะวอยซ์ด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อใช่ครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยสองเพื่อนร่วมวงการอย่างซีซีวัฒน์ละกันนะฮะ
บอกว่าเข้มแข็งนะเบียร์
บอกว่าเข้มแข็งนะเบียร์แล้วก็ให้อีโมจิคอนหัวใจสีแดงไปแล้วก็รวมถึงนี่นะฮะทางด้านของปุ้มปุ้ยพันธิพาคือเป็นภรรยาของกวินนะฮะนักร้องชื่อดังก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่า
อืม จ้า อืม จ้า อ่าฮะ บอก I am here
พร้อมหัวใจสีขาว
แปลหน่อยแปลหน่อย I am here
แปลว่า
แปลว่าอะไรอ่ะ ฉันอยู่ที่นี่นะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ
ฉันอยู่ที่นี่คือให้กำลังใจไม่ไปไหน
เออไม่ไปไหนนะเออฮะ
take care เสมอไม่ก็ไปได้หลายอย่างนะ I'm here
เออ
แต่อันนี้ในบริบทนี้จะแปลว่าแบบอยู่ข้างๆแหละ
อ่าฮะ อันนั้น I am here แปลว่าอยู่เคียงข้างไม่ไปไหนนะอันนี้
ใช่ใช่ ใช่
I am here <laughs> I am here
คนละกันคนละสลักกันนะฮะ
คนเราอะไรเออ อยู่ที่การ stress เสียง
อ๋อโอเค
นะอาจจะ here เลย here ก็ here ก็ที่นี่ฉันอยู่ที่นี่นะไม่ไปไหนเป็นกำลังใจให้เสมอ
เป็นกำลังใจให้เสมอนะฮะ
อืมต้องเป็นอันนั้นแน่นอนนะจ๊ะ
ก็เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยละกันก็เข้าใจแหละกับคนที่เจอในสภาวะของสังคมออนไลน์ที่มัน
ครับ โห
หลุดไปแบบนี้แล้วมันก็โดนกดดันด้วยแล้วก็
ใครไม่โดนนะ
ผลกระทบเยอะแยะมากมาย
อืมใครไม่โดนไม่มีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆไม่ไปถึงความรู้สึกนั้นจริงๆอ่ะมันรู้สึกแย่มันหดหู่โลกนี้ต้องเป็น
ไม่เข้าใจหรอก
blue แบบโลกนี้แบบฟ้าไปหมดเลย
โอ้ไม่ได้หรอกใครจะเป็นโลกสวยขนาดนั้นไม่ได้ หรอก
blue day เลย
ถ้าใครไปเจอแบบนั้นนะรับรองเฉากันหมดทุกคนนะไม่มีใครไม่เครียดหรอกโดน
ชาวเนาะ อือฮึใช่ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยเป็นศิลปินด้วยก็คนก็
กันไป อืม
ก็เรียกว่าจ้องมองจับตามองนะครับว่าเรื่องราวต่อไปมันจะเป็นยังไง
อืม อืมนะครับเดี๋ยวพักเบรกสักครู่ก่อนนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะชวนวันนี้ยังไม่ได้ทานเลยนะวันนี้นะฮะก่อนพักเบรกแนะนำมาเลยกับ
อืม อ่ะ ชนแก้วหน่อยชนแก้วอ่า
วีเจนซีพัทของเรานะคุณผู้ชมครับจะช่วยในเรื่องของไขข้อต่างๆมี
อ๋อ
type 2และ type 3นะคอลลาเจนนี้ดีมากเป็นไงรสชาติเป็นไงพี่บอกหน่อย
หอมหวานไม่ขาวและอย่างหนึ่งหวานเนี่ย ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วย
เพราะเขาไม่ได้ใช้น้ำตาลเขาใช้ซูคราโรสนะฮะและที่เราจะกินมันรู้สึกเหมือนเรากินน้ำผลไม้เพราะเขาผสมผลไม้แบบเหมือนเบอร์รี่มีวิตามินซีไปด้วยนะฮะวิตามินซีนี้จะช่วยในการให้ดูดซึมดีขึ้นอีก5เท่าและคอลลาเจนตัวนี้ครับร่างกายจะดูดซึมได้มากกว่า
โอ้ ใช่ โอ้โอ้โอ้ หมดเลย
90% ไม่ตกค้างนะฮะและมีแคลเซียม L-threonate เลยจะเสริมกระดูกให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยกับวีเจนซีพัทของเราใครกระดูกแตกกระดูกหักกระดูกร้าวแข้งลาขาหักมาทานไปเลยเสริมไปเลยแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆแล้วจะลุกก็มีกระดูกเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะหรือสายเล่นฟิตเนสนะฮะสายออกกำลังกาย
ใช่ อือฮึ
ควรที่จะทานให้กระดูกมันแข็งแรงนะเพราะว่าบางกีฬามันกระทบกระทั่งกันก็อาจจะกระดูกแตกกระดูกร้าวได้นะครับ
อืม ชุดได้เลยเนี่ยชุดได้เลยเนี่ยก็คือหัวโคงเข่ากิน3
ช่วยออกกำลัง ช่วย
วันนี่หัวเข่าไม่ก๊อบแก๊บแล้วนะดีแล้วเนี่ยเดียว
ดีเลยใช่ไหม ถ้าใครอยากได้นี่เลยนะครับสั่งซื้อได้เลยครับ1กล่องปกติ 1,190 บาทวันนี้เหลือแค่999 ไม่ถึงพันนะคุณผู้ชม
นะครับ ครับ จ้ะ ครับ
ได้ฟรีไปอีก3กระปุกเป็นพีคอลลาเจนกระปุกใหญ่1กระปุกกระปุกเล็ก2กระปุกสำหรับแฟนรายการเรา
ครับ อืม
เห็นภาพนี้รีบแคปรีบโทรแล้วส่งไปนี่ที่ LINE แอดได้ที่ VGen88 หรือจะโทรก็ได้คุณผู้ชมเบอร์นี้โปร999นะ
ครับ
081-559-7826 นะครับหรือที่ Facebook VGen ไทยก็ได้เว็บไซต์ก็ได้หรือจะเป็น Lazada Shopee Shopping 24 to Shopping ติดต่อได้เลยบอกมาจากรายการเม้าส์มันส์คันปากมาจากพี่มาจากน้องโอมจากพี่แจ็คเนี่ยนะฮะบอกอยากได้โปร
ครับ 99
999 รับรองว่าได้อย่างแน่นอนติดต่อไปที่กับ VGen 4 พัทได้เลยนะครับ
ซื้อหนึ่งแถมสาม
เดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกันต่อจ้า
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ